ไปติดตามการประชาสัมพันธ์การสมัครทหารออนไลน์กันครับ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการด้านกิจกรรมพลเรือนนะครับกองพันทหารราบที่ 13 1,200 กรมทหารราบที่ 13 ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารออนไลน์ครับ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 นะครับจัดชุดปฏิบัติการด้านกิจกรรมพลเรือน ลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ไปยังทหารกองเกินในการสมัครทหารออนไลน์ซึ่งเป็นการรับสมัครบุคลากรนะครับพลเรือนเพื่อเข้ารับการคัดกรองเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2568 โดยเข้าดำเนินการในพื้นที่ตำบลหมู่ม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี การรับสมัครและคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์นะครับจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีได้เริ่มดำเนินการนะครับตั้งแต่ปี 2564 ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกมีนโยบายมุ่งพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองเกินไปสู่ระบบทหารกองประจำการอาสาสมัคร
ค่ะ
หรือระบบสมัครใจเพื่อทดแทนการเรียกเกณฑ์ในรูปแบบ เป็นรูปเพื่อให้เป็นรูปธรรมในอนาคตครับ
ค่ะ อีกทั้งยังได้ลงพื้นที่ไปสร้างความเข้าใจเรื่องการเกณฑ์ทหารแก่สังคมนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นทหารแล้วเนี่ย
ครับ
มีสิทธิมนุษยชนหรือว่าจะได้รับสวัสดิการยังไงบ้าง ซึ่งการรับสมัครพลทหารกรณีพิเศษนะคะ ด้วยระบบออนไลน์เนี่ยต้องการ 41,790 นายค่ะ ก็มีการรับสมัครทหารกองประจำการผลัดที่ 2/2567 ในส่วนของทบจำนวน 1,060 นายนะคะ จะเข้ารับการฝึก 1 พฤศจิกายน 1 พฤศจิกายน 2567 นี้ค่ะ แล้วก็ ลงพื้นที่นะไปบอกว่าพลทหารเนี่ยมีการปรับเงินเดือนขึ้นเป็น 11,000 บาทแล้วนะคะพี่อุ้ย
ครับ
สนใจไหมคะ
น่าสนใจครับ
โดยข้อดีของการสมัครทหารผลัดที่ 2/2567 นี้ก็คือ จะได้สมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนนาย 10 ที่จะเปิดรับเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะ จะเปลี่ยนโควต้านักเรียนนาย 10 นะ จากร้อยละ 20 เนี่ยเป็นร้อยละ 80 เลย เมื่อเข้าเป็นทหารกองประจำการ แล้วก็จะได้ต่ออายุเพิ่มขึ้นจากพลเรือน 18 ถึง 22 ปี เป็น 18 ถึง 24 ปี เมื่อเข้าเป็นทหารกองประจำการค่ะ ก็กำลังนะ เขาเรียกว่ากำลังค่อยๆ จากระบบที่มีการเรียกตัวไปจับฉลากหรือว่า
ครับ
ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นระบบสมัครใจก็จะมีลำดับขั้นเหมือนกันที่ค่อยๆเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นการลงพื้นที่ไปพูดคุยไปชักชวนนะคะแล้วก็ไปชี้แจงด้วยว่าเนี่ยเรามีหลายระบบนะที่จะรับสมัครทหารในปัจจุบันนี้นะคะ
อา ครับ ใช่ครับอย่างดูเรื่องสิทธิประโยชน์เนี่ยอันแรกเลยนะครับที่เป็นแรงจูงใจก็คือเงินเดือน 11,000 บาท ถ้าเกิดตีแบบว่าไม่หักค่าอะไรเลยนะ คือ 11,000 บาทเนี่ยเท่ากับว่ารับราชการทหาร 2 ปีเนี่ยไปเกณฑ์ทหาร 2 ปีเนี่ยก็เท่ากับว่าได้เกือบ 200,000 กว่าบาทเลยทีเดียว และนอกจากนี้ยังมีโอกาสในการที่จะสอบเข้าโรงเรียนนายสิบได้อีกเป็นโควต้า
โอ้โหโควต้าเนี่ยจากเดิมนะคะร้อยละ20ขยับขึ้นเป็นร้อยละ80คือเยอะมากนะคะ
นะครับ เยอะมากครับผม
เยอะมากๆนะคะ
ก็น้องๆท่านไหนหรือว่าที่คนที่มีความตั้งใจว่าอยากจะ รับราชการหรือว่ามีอาชีพเป็นทหารนะครับก็อาจจะลองเริ่มจากการเป็น สมัครเข้ารับการคัดเลือกพลทหารก่อน นะครับ
ค่ะก็มีการขยายอายุด้วยนะจนถึง24ปีเมื่อสักครู่ถามพี่อุ้ยว่าสนใจไหมอาจจะไม่เข้าเกณฑ์
เกินครับ
<laughs>